สวัสดีครับมื้อนี้กับพ่อพอกับบ่าวต้อม ชาแนล ครับมื้อนี้บ่าวต้อม ชาแนล พาพี่พาน้องมาเตะบอลครับมื้อนี้ครับมื้อนี้มาเตะบอลเป็นบอล เยาวชนเป็นบอล อบตครับมื้อนี้สำหรับเต็นท์นี้ก็เป็นของหมู่บ้านหมู่ที่สี่ครับมีนักกีฬาหลายคน นักกีฬามีแต่คนเด็ดๆเลยมื้อนี้มา เออนี่ โตเต็งกัปตันทีมครับกัปตันทีม มื้อนี้ นี่แล้วกัปตันทีม อันนานาเขากล้องนี่ที่ละ มีแต่โตตึงเลย
เจ้ากับแพ้
มาเบิ่งมาเบิ่งนั่นพี่ วันนี้ก็มี
สิเช็ดเอาดอกน้ำตา ถ้าหากว่า มันไหล
ครับสำหรับคลิปนี้ก็พา พี่พาน้องทุกคนมาเบิ่งการแข่งขัน กีฬาครับ มื้อนี้บ่าวต้อมรับหน้าที่รับหน้าที่เป็นนักกีฬานำเพิ่นเป็นมือประตูครับบ่ว่าสิจับได้หรือจับบ่ได้ก็บ่ฮู้อยู่ยัง อาจสิไปพ้อคู่ต่อสู้แบบ เก่งก็อาจสิ สู้เขาบ่ได้หรือว่าอาจสิเก่งกว่าเขาก็เป็นได้ครับเพราะว่าบ่าวต้อมก็ มาลองเบิ่งเดี๋ยว ถ้าเบิ่งตอนบ่าวต้อมเตะเนาะครับเนาะสำหรับ คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องกันผู้ใดมักก็กดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวต้อมเพื่อสิเป็นกำลังใจให้บ่าวต้อมได้ เตะบอลเก่งๆเนาะให้ชนะเขาเนาะ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นผู้รักษาประตูมา พาพี่พาน้องมาเป็นกองเชียร์กองเชียร์เต็มเลย <laughs> กองเชียร์หมู่สี่หลายแห่ง เป็นไงครับคึกคืน คึกคืนเต็มเต็มเต็นเลย นี่แต่กองเชียร์ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวต้อมครับสำหรับบ่าวต้อมลาพี่น้องไว้ก่อนพบพ้อกันใหม่ครับแล้วคลิปหน้าคลิปใหม่เนาะ สวัสดีครับ